โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับ เกี่ยวกับว่าคนที่ run แล้วขึ้น wrong key นะมันเกิดมาจากอะไรนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับผมมันเกิดมาจากอะไรนะครับ ผมจะให้ดูภาพตัวอย่างก่อน นี่คือภาพ wrong key ถูกไหมครับ ใครที่ run สคริปต์แล้วนะครับของเรานะครับ ที่เคยซื้อสคริปต์เนี่ยหลังวันที่ 18 เมษายนนะครับ เช่น สมมติว่าคุณไปซื้อสคริปต์วันที่ 1 มีนาคมอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมา run ตอนเนี้ยก็คือมันจะ run ไม่ได้ มันจะขึ้น wrong key นะครับ อ่ะผมจะบอกก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตั้งแต่ run แล้วขึ้น wrong key นะมันเกิดอะไรมานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือว่าทาง Xenon Hub นะครับ เราได้มีการเปลี่ยนเรื่องของ whitelist นะครับ คือ whitelist เนี่ยนะครับของอันเก่าเนี่ยมันมีปัญหาเยอะนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ผมก็เลยนะครับ ได้มาร่วมมือกับ Polar Hub นะครับผม นี่นะครับ ก็ร่วมมือนะครับทำ whitelist ใหม่เข้ามานะครับผม ส่วนคนที่ลูกค้าเก่าไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ ผมจะไม่นึกว่าไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ให้เรานะครับไปสร้างห้อง ticket นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าห้อง ticket นะครับอ่ะผมบอกก่อนว่า คนที่เข้า Discord มาแล้วนะครับ เข้า Discord Server มาแล้ว ก็เคยเห็นห้องแค่นี้ใช่ไหมครับ คือจะมา get script อย่างเงี้ย อ่ะผมให้ดู เรามา get script อย่างเงี้ย มันไม่ได้นะครับ เพราะว่าต่อให้คุณมียศ buyer ก็ตามนะครับ หรือว่าเคยซื้อสคริปต์เก่าอ่ะก็ตาม มันไม่สามารถ get ได้นะครับผม เราต้องทำให้เป็น whitelist ใหม่ก่อนนะครับ คลิปนี้ผมจะสอนให้หมดเลยนะครับ จะได้เข้าใจกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คือถ้าเราเข้ามาแล้วเนี่ย แล้วบอทไม่ส่งข้อความมา พิมพ์ไปเลยครับ verify เดี๋ยวบอทมันจะเด้งขึ้นมานะครับ แต่ซึ่งถ้าหากไม่เด้งขึ้นมาไปที่ตั้งค่า privacy safety นะครับ ให้เราเปิดตัวนี้นะครับ ให้เป็นสีเขียวนะครับ แล้วจากนั้นให้พิมพ์ verify ใหม่อีกรอบหนึ่งเหมือนเดิม ก็คือมันจะเด้งมานะครับ ให้เราพิมพ์ตามภาพนะครับ A A B S D นะครับ คือถ้า B ตัวใหญ่ครับ ให้เราพิมพ์ B ตัวใหญ่ไปเลยนะครับ เห็นป่ะว่า A มันติดกัน A ตัวใหญ่กับ A ตัวเล็กติดกัน เห็นป่ะผมก็จะผ่าน verify แล้ว คือพอคนเข้ามาเนี่ย คุณยังไม่เห็นห้อง ticket นะครับ ทุกคนยังไม่เห็นนะครับ ให้เราไปที่ห้อง role request นะครับผม แล้วเราก็ไปแปะหลักฐานที่เราเคยซื้อนะครับ ไม่ว่าเราจะซื้อสคริปต์เนี่ยผ่านเว็บไซต์ตัวนี้ หรือว่าจะซื้อผ่าน Messenger แชทผม หรือว่าจะแชทของ i n o c หรือจะแชทของใครก็ตามนะครับ ที่เคยซื้อเราสามารถแคปมาได้นะครับ ให้เราได้ยศ buyer มาก่อน โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ย คือคุณก็แคปมาใช่ปะ snipping tool อ่ะผมใช้โปรแกรมตัดมาอย่างนี้ปุ๊บ แล้วเราก็เซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับผม เออเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เป็น key ของเรานะครับ คือห้ามเปิด key นะครับ คือถ้าคุณเปิด key น่ะ คุณก็จะโดนแบ็คลิสต์นะครับผม เพราะว่าอันนี้ไม่ key ส่วนตัวของเรานะครับ คืออย่าส่งให้ใครนะครับผม นะครับ แล้วก็ไปส่งในห้อง role request นะครับ พอเราส่งเนี่ยนะครับ เราก็รอรับยศนะครับไม่เกิน3วันนะครับ ผมรับประกันว่า เร็วสุดอะประมาณ5นาทีได้มันไม่เกิน1 วันหรอกเอาจริงๆนะครับเห็นว่าคนอื่นได้หมดแล้ว เนี่ย ตอนประมาณเกือบ5ทุ่มเนี่ยไม่ใช่3ทุ่มเขาก็ได้แล้วเห็นปะ นะครับยศ buyer พอให้ยศ buyer เสร็จเนี่ยผมจะให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นไงต่อนะครับ ผมจะให้เลยแล้วกันนะ ห้อง ยศ buyer นะครับ เห็นปะได้ยศ buyer แล้วปุ๊บ พอได้ยศ buyer แล้วนะครับจะเห็นห้อง ticket นะครับห้อง ticket มันคืออะไรนะครับมันเอาไว้แจ้งปัญหาไว้ทุกคนนะครับคุยปัญหาอะไรเช่นคุยปัญหาเรื่อง wrong key เรื่องอันนี้ถูกไหม key เป็นผิดนะเพราะว่ามันเป็น key เก่า ก๊อปตัวนี้มาปุ๊บกดสร้าง เสร็จนะครับเราได้เห็นห้องของเราด้านบนสุดนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยเนี่ย Ctrl V มาปัญหาที่พบเขียนไปเลยครับ wrong key เราเขียน wrong key ไปแล้วก็ key ของเราเนี่ย key เก่าของเรานะครับที่ซื้อก่อนวันที่18เนี่ยมาใส่ หรือว่า key นี้นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับ ก็ Ctrl V ไปเลยรันใช้โปรแกรมรันอะไรสมมติว่าเราใช้ SnapX ก็พิมพ์ไปเลย SnapX เขียนได้ถูกต้องไม่ต้องมาเขียนให้มันสั้นๆนะครับเขียนสั้นบางคนไม่เข้าใจนะครับเช่นแบบคุณมาเขียนว่า อะไร S P S A อะไรเขาก็งงกันโอเคปะไม่ต้องเขียนย่ออย่างนี้เขียนชื่อเต็มไปเลยนะครับสมมติว่าคุณใช้ Electron ก็เขียนไปเลย Electron Server V4 ก็เขียนไปเลย Server ไม่ต้อง V4 ก็ได้เอาให้เข้าใจอะว่าโปรแกรมอะไรอะ เขียน SnapX นะครับ เกมอะไร BF คืออะไร BF คือ Blox Fruits KP คืออะไร King Peach นะครับ BK คืออะไร Boku no Roblox นะครับจำไว้นะครับ เขียนไปเลย BF หรือว่าจะเขียนว่า Blox Fruits ก็ได้ นะครับผม คุณมั่นใจใช่ไหมให้เราตอบใช่นะตอบไม่คือปุ๊บคุณโดนลบห้องไปเลยนะครับห้องนี้จะหายไปเลยนะครับ ห้องแก้ปัญหาเนี่ยเราก็ต้องสร้างใหม่แล้วก็รอตามคิวคือแน่นอนว่าห้อง ticket อ่ะมันมีคิวเยอะถูกปะนี่มันเริ่มคิวน้อยแล้วเห็นปะเพราะว่าทาง support เราคือตอบเรียบร้อยหมดแล้วโอเคปะตอบใช่ไปปุ๊บ แล้วก็รอนะครับ ไม่เกิน2วันนะครับแต่ว่า ก็อย่างที่บอกไปว่า support ตอบไว้เห็นปะห้องเหลือแค่นี้แล้ว get นะครับ พอแอดมินมาตอบเนี่ยคือเขาจะมาบอกเลยว่า ผิดคน เขาก็จะ gen ให้ นะครับคือถ้าเขาจะเช็คก่อนไว้ว่า key อ่ะมันเป็น key เก่าจริงหรือเปล่าถ้า key เก่าจริงอ่ะเขาจะพิมพ์ gen มาให้เลยนะครับ gen อย่างเงี้ยเราก็จะได้ key มาเลยนะครับ แต่ซึ่ง ถ้าใครซื้อ สมมติว่าคุณซื้อวันนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยซื้อหลังวันที่18อ่ะ18 19 20อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็ซื้อมา redeem นะครับผม ซึ่งคลิป redeem เนี่ยผมก็จะทำแยกไว้นะครับ อันนี้เป็นคลิปของ wrong key นะครับ โอเคไม่งงกันนะครับ ใครที่อยากรู้นะครับว่าซื้อแล้วเนี่ยมัน redeem ยังไงนะครับให้ไปดูคลิปสอนนะครับ หน้าเว็บตรงนี้นะครับ มันจะมีคลิปสอนซื้ออยู่ get นะครับ เป็นคลิปใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ไปดูได้นะครับ ผมจะแจ้งแก้สำหรับ wrong key ก่อน ถ้าแอดมินตรวจแล้วมันเป็นคีย์เก่าจริง เป็นคีย์ของเราจริง เขาก็จะ gen มาให้นะครับ ผมก็จะ gen มาให้ดูปุ๊บ เห็นปะบอทจะส่งสคริปต์มาแล้วนะครับ คือจากนี้เราสามารถใช้สคริปต์ได้เลยนะครับผม ผมก็จะเข้าเกมให้ดูนะครับ เปิด Synapse X ให้ดูเลยนะครับ เราสามารถ get script ได้แล้วนะครับ ตามที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับผม เรามาลอง อะไรเนี่ย ใส่มันให้ repass ใหม่นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่ได้เข้านานแล้วนะครับ แล้วก็ get script BF ไฟมันก็บอทส่งให้แล้วนะครับ รอดูนะครับผม เห็นปะมันได้แล้วนะครับ เห็นปะคีย์เดียวกันเหมือนเดิมนะครับ ผมเปิด Synapse X ก่อนนะครับ ก๊อปมาเลยนะครับ ก๊อปตรงนี้มา ก๊อปปี้มาปุ๊บใช่ปะ แล้วก็วางสคริปต์ไปนะครับ ก็ inject สคริปต์ก่อนนะครับ กด execute นะครับผม มันจะกระตุกกระตุกอย่างนี้นะครับ ปกติของทุกคนครับ ครั้งแรกนะครับ มันก็จะเป็นการ whitelist ให้นะครับผม มันก็จะเด้งแบบเหมือนเมื่อกี้นั่นแหละนะครับผม มันก็จะรีจอยให้เราอีกรอบนึงนะครับ แล้วเราก็ลองรันสคริปต์ดูนะครับผมทุกคน ไม่ต้องปิดเกมเปิดใหม่แล้วนะครับ รอบนี้มันคือรีจอยให้เลย คือทางเรามันเพิ่มเรื่องรีจอยมาแล้วนะครับผม เห็นปะใช้สคริปต์ได้ละนะครับ จะกระตุกกระตุกอย่างนี้นะครับ ปกตินะครับผม ไปลองฟาร์มดูกันว่าปกติไหมนะครับผม ก็เลือกอาวุธฟาร์ม superhuman auto farm level ไป มันก็จะฟาร์มเห็นปะเปิดฮาคิตี เห็นไหมครับ ก็รวมมอนตีปกตินะครับผม นะครับ ใช้สคริปต์อะไรได้ตามปกติเลยนะครับผม นะ teleport ปุ๊บปุ๊บปกติ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมจบแค่นี้นะครับผม ก็เป็นการแจ้ง wrong key นะครับ ก็คือคีย์ผิดนั่นแหละนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย